สวัสดี สิบโมงเช้า สิบสี่นาทีวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เซ็ตก็เปิดมาบวกนะครับ เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ บวกไป สี่จุดสองสอง จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้าสอง จุดนะครับ และในตลาดต่างๆก็สีเขียวทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดู top gainer นะครับ ตัวที่มี การบวกสูงสุดในวันนี้ก็คงจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่ม Health นะครับ โดยบวกไปได้ สี่ บาทนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ราคาที่ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งถ้าดูการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ ก็ สามเดือนก็บวกไป สิบเจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา ก็บวกไป สิบเจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อดู ราคาย้อนหลังก็จะ มีการเปลี่ยนแปลงจากประมาณ ยี่สิบห้า บาทกว่าๆนะครับ ขึ้นลงอยู่บริเวณนี้นะครับ ก่อนที่จะมาทะลุนะครับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า แล้วก็มาที่ สามสิบสาม บาท โดยตัวนี้น่าจะเป็นการทำ New High นะครับ แล้วก็มาดู Indicator กันนะครับ ก็จาก Indicator ก็จะเห็นว่า โอ้โห แนวโน้มขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ แล้วเป็นครั้งแรกที่เป็นที่เห็น อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ที่เกือบร้อยนะครับ แล้วก็ดูว่า แนวโน้มนะครับ ราคาก็จะเป็น Sideway Up นะครับ โดยมี Parabolic รองรับ ซิกแซกก็ชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เลยเส้น สองร้อย วันนะครับ volume อย่างหนาแน่นนะครับผม ยังเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว ธนบุรีเฮลท์แคร์นะครับ ก็ขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับ ตัวนี้ก็ราคาน่าจะต่อสู้กันอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ กับ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็มีแนวต้านที่ประมาณ New High นะครับ ก็เป็น สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็รับได้ที่ สามสิบสามจุดสองห้า นะครับ ก็อยู่ที่ราคาเฉลี่ยนะครับ ก็ สามสิบสามจุดสองเจ็ด นะครับ ถ้าเราจะดูการสแกนเนอร์นะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้ามา สาม ตัวแล้วนะ ก็จะเป็น INOX นะครับ ตัวแรกนั้นก็เข้ามามี indicator ที่ อยู่ในตำแหน่ง Sideway Up นะครับ และราคาก็เปิดมากระโดดนะครับ มี parabolic รองรับนะครับ ค่าเปิดกระโดดอย่างนี้ก็ถือว่าแนวโน้มที่ดีมากนะครับ และเลยเส้น สองร้อย วันขึ้นไปนะครับ แซกชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับ มี อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือถ้า short บริเวณนี้ก็น่าจะได้นะครับ โดยวันนี้บวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดหนึ่งสอง จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก จุด หนึ่งจุดสามจุดสามหก บาทนะครับ ราคาเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ขึ้นมาจาก ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แล้วก็มี bid กับ offer เยอะ แต่ประเด็นก็คือว่า มีการเปลี่ยนแปลงของ Bid Offer เนื่องจากว่า ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือมีเจ้าเข้านะครับ เพราะว่า ปริมาณการซื้อขายนี้หนาแน่นนะครับ เจ้าเข้าอย่างแน่นอนนะครับ โดยเปิดมาช่วงเช้าอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ ก่อนจะกระโดดมาที่ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ และมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นหุ้นที่มี volume หนาแน่นนะครับ โดยมี bid นั้น แปด ล้านนะครับ offer ก็อยู่ประมาณระดับล้านหนึ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี ก็เมื่อวานนี้ก็คือปิดไว้ที่ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ ก่อนจะเปิดกระโดดไปที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ นะฮะ แล้วตอนนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วนะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ นี่ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะที่มี volume เข้านะครับ มีเจ้าเข้านะครับ อีกตัวหนึ่งครับ INET ครับ INET ก็มีลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ โดยเป็น ขึ้นมาเป็นวันที่ สาม ติดต่อกันวันที่ สี่ นะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ new high นะครับ โดยเปิดกระโดดด้วยนะครับ เปิดกระโดดขึ้นไปแล้วก็ทำ new high นะครับ โดย indicator นั้นก็อยู่เหนือ Signal นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ ราคาตอนนี้ก็บวกไป ศูนย์จุดสี่หก นะครับ อยู่ที่ สี่จุดแปดแปด บาทนะครับ ก็มีแนวต้านที่ หนึ่ง สี่จุดเก้าศูนย์ นะครับ โดยมี ceiling ที่ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาส เนื่องจากว่ามีการ กระพริบของ bid กับ offer นี้ แบบนี้ก็เป็นการกระพริบที่รุนแรงนะครับ โดยขณะนี้ก็มีการซื้อต่อนะครับ นั่นก็หมายความว่าแน่นอนราคาจะไปที่ สี่จุดเก้าหก ได้นะครับ โดยดูราคายืนยันจากที่มันผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่า มีราคานั้น ต่ำกว่าตอนนี้เยอะนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็เป็นการทำ new high นะครับ INET นั้นมีน่าจะมีผลประกอบทิศการที่ดีนะครับ ดูจาก สามเดือน ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง week นั้นอยู่ที่ เจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ โดยทั้งสามอันที่ผ่านมาก็คือเป็นแนวโน้มขาบวกนะครับ เป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปที่ สี่จุดเก้าแปด นะครับ ขึ้นไปที่ ไปที่ห้าแล้วนะครับ เห็นไหมฮะว่าเจ้าเข้าก็จะเป็นแนวนี้ครับ เขาจะไม่สนใจว่าจะมีแนวต้านเท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็จะไปที่ห้าบาทนะครับ ตัวนี้ก็ทะลุ ถ้าทะลุห้าบาทขึ้นไปได้ก็จะไปใกล้ๆ ceiling นะครับ ถือว่ามาแรงทีเดียวนะครับสำหรับ INET นะครับดูประมาณนี้จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นการทำ new high แล้วก็ การโชว์การแข็งแกร่งครับ volume หนาแน่น แล้วก็ถ้าเป็นแท่งเขียวแบบนี้ก็ถือว่าวันถัดวันถัดไปก็ต้อง มีโอกาสพุ่งขึ้นต่อนะครับนะครับเป็น INET นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ THG นะฮะ ตัวนี้ก็ดู indicator ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นทุกตัวนะครับ แล้วก็ เปิดกระโดดอย่างรุนแรงนะครับ เปิดกระโดดอย่างรุนแรงมากๆนะครับ แล้วก็มี volume เข้าอย่างหนาแน่นนะครับ indicator ทุกตัวอยู่ในตำแหน่งครับ sideway up ทั้งนั้นนะครับ ก็ ขึ้นไปทำ new high นะครับ โดยที่ผ่านมานั้นก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ เก้า เมื่อวานนี้นะครับ ก่อนก่อนที่วันนี้จะเปิดกระโดดไปที่ สามสิบสองจุดสองห้า บาทนะครับ Open ที่หนึ่งนะครับ Open หนึ่ง ก็มีราคาเฉลี่ยที่ สามสิบสามจุดสองเก้า นะครับ โดยที่ตอนนี้ก็มี offer ไม่ไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้ถือว่าดีมากนะครับ ระดับหลักแสนนะครับ แล้วก็แสนไม่เกินห้า ห้าหกแสนนะครับ ก็ มีโอกาสที่จะขึ้นไปอีกเนื่องจากวันนี้บวกขึ้นไปถึง สามจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าดูตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามี การกระโดดกระโดดนะครับ เปิดกระโดดขึ้นไปหายากนะครับ แล้วทำ new high ด้วยนะครับธนบุรีเฮลท์แคร์นะครับกรุ๊ปนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นแข็งแกร่งรุนแรงนะครับ เจ้าเข้านะครับ ก็ bid offer นั้นยังรู้สึกว่าจะไปได้อีกนะครับ ก็น่าจะดีกว่า ซื้อปตทนะครับ สามสิบสาม บาทเนี่ยก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับที่พุ่งขึ้นนะครับ SUPER เริ่มขึ้นหรือยัง ราคากำลังย้อนกลับแล้วก็ใกล้ชนกับ parabolic นะครับ ก็ถ้าชนกับ parabolic แบบนี้ก็ตัว parabolic จะกลับลงมาอยู่ด้านล่างนะครับบ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็เปิดบวกนะครับ เปิดกระโดดขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ใกล้กลับเข้าไปที่ Signal นะครับ โดยมี อาร์ เอส ไอ อยู่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ วันนี้ก็จะดูกันประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ กด ตาม subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ